งานช่วยเหลือคนพิการนี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าผู้พิการไม่ได้อยากจะเป็นผู้พิการ และอยากช่วยเหลือตนเอง ถ้าเราไม่ช่วยเขาให้สามารถปฏิบัติงานอะไรเพื่อชีวิตและเศรษฐกิจของครอบครัว จะทำให้เกิดสิ่งที่หนักในครอบครัว หนักแก่ส่วนรวม ฉะนั้น นโยบายที่จะทำก็คือ ช่วยเขาให้ช่วยเหลือตนเองได้ เพื่อจะทำให้เขาสามารถเป็นประโยชน์ต่อสังคม พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลย ดิฉันนางสาวตวีทิพย์ทับสุริ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านไปรู้ถึงบทบาทหน้าที่ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลย ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลย ตั้งอยู่เลขที่ สี่สี่ห้า หมู่ สี่ ตำบลนาอาน อำเภอเมือง จังหวัดเลย สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับอนุมัติให้จัดตั้งตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีนายนพดล ธุรีจันทร์ และนายนิรัติศัยชินกธรรม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการปัจจุบันมีนางสาวชนันพรจันทวัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบ คน โดยแบ่งเป็นข้าราชการจำนวน ยี่สิบ คน พนักงานราชการจำนวน แปด คน ครูอัตราจ้างจำนวน หก คน พี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน สามสิบสอง คน และจ้างเหมาบริการจำนวน สี่ คน โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น หก กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารทั่วไป กลุ่มงานสื่อเทคโนโลยีและประชาสัมพันธ์ และกลุ่มงานกิจการนักเรียน ผู้บริหารยึดหลักธรรมาภิบาล ให้บริการอย่างทั่วถึงเต็มใจและเสมอภาค ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลย เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัย สำหรับคนพิการในจังหวัดเลย โดยให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มหรือเตรียมความพร้อม สำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทั้ง เก้า ประเภท โดยสหวิชาชีพเฉพาะทางให้การดูแลช่วยเหลือตามขั้นตอนอย่างเหมาะสม เช่น นักกายภาพบำบัด นักจิตวิทยาคลินิก ครูการศึกษาพิเศษ เป็นต้น อีกทั้งยังให้บริการสนับสนุนสื่อสิ่งอำนวยความสะดวก และบริการช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา โดยมีรูปแบบการให้บริการดังนี้ หนึ่ง การให้บริการภายในสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบของการกระตุ้นพัฒนาการทั้ง ห้า ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านร่างกาย สอง ด้านอารมณ์จิตใจ สาม ด้านสังคม สี่ ด้านสติปัญญา และ ห้า ด้านทักษะจำเป็นเฉพาะความพิการ โดยมีห้องส่งเสริมการเรียนรู้จำนวน เจ็ด ห้องเรียน ได้แก่ ห้องประเมินพัฒนาการ ห้องเตรียมความพร้อมส่งต่อ ห้องจิตวิทยาคลินิก ห้องกายภาพบำบัด ห้องศิลปะเพื่อการศึกษา ห้องฝึกพูดโดยครู และห้องทอผ้าซาโอริ ในด้านคุณธรรมและจริยธรรม ได้บูรณาการโดยการเชื่อมโยงสู่การดำรงชีวิตประจำวัน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลาย ด้วยเทคนิคสอนซ้ำย้ำทวน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และสามารถนำไปใช้ได้จริง สอง การให้บริการภายนอกสถานศึกษา มีการจัดการเรียนการสอนที่ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก จำนวน สอง ห้องเรียนคือ ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติกโรงเรียนอนุบาลเลย และห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติกโรงเรียนเลยอนุกูลวิทยา และมีศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลเลย โดยดำเนินการภายใต้โครงการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อเด็กป่วยในโรงพยาบาล ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีการจัดตั้งหน่วยบริการประจำอำเภอ เพื่อให้บริการเด็กพิการที่อยู่ห่างไกล จำนวน หก หน่วยบริการได้แก่ หน่วยบริการวังสะพุง หน่วยบริการด่านซ้าย หน่วยบริการภูเรือ หน่วยบริการท่าลี่ หน่วยบริการนาด้วง และหน่วยบริการผาขาว โดยมีการออกให้บริการตามบ้าน สำหรับเด็กที่มีความพิการรุนแรง ไม่สามารถเดินทางมารับบริการได้ ในโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู นอกจากนี้ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลย ยังจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย เช่น กิจกรรมกีฬาและนันทนาการ กิจกรรมส่งเสริมทักษะการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน เช่น การล้างถาดอาหาร การสวมใส่เสื้อผ้า และการเข้าห้องน้ำด้วยตนเอง เป็นต้น ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม เช่น กิจกรรมทำดีวันพระธรรมะครองใจ การทิ้งขยะให้ถูกต้อง การต่อแถวรับถาดอาหาร เป็นต้น พร้อมทั้งเปิดโอกาสได้เรียนรู้นอกห้องเรียน ในกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภายใต้โครงการ ขยายโอกาสการเข้าถึงบริการทางการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ พร้อมทั้งสนับสนุนให้เด็กพิการได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิคุณพุ่ม ทุนละ ห้าพัน บาทเป็นประจำทุกปี
จะเห็นได้ว่าบทบาทและหน้าที่ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลยของเรานั้น มีหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการ ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ประสานงานด้านการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ ทั้งหน่วยงานของรัฐและภาคเอกชน ซึ่งการดำเนินงานต่างๆ ดังกล่าว ต้องอาศัยภาคีเครือข่าย คอยสนับสนุนช่วยเหลือ เพื่อให้งานด้านการบริการนั้นมีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผล อย่างยั่งยืนแท้จริงต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ